สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่สัญญาสู้โรคร้ายสุดท้ายอยู่ไม่ถึงวันรับปริญญาลูกช่วงเวลานี้หลายมหาวิทยาลัยคงจะทยอยทยอยรับปริญญากันอย่างคึกคักซึ่งในทุกๆปีทางโซเชียลก็จะได้เห็นบัณฑิตถ่ายภาพร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แต่สิ่งที่บีบหัวใจไปกว่านั้นก็คือการที่บัณฑิตนั้นได้นำภาพถ่ายหน้างานศพไปร่วมถ่ายในงานรับปริญญาของบัณฑิตด้วยอย่างล่าสุดที่ชาวเน็ตต่างรวมพลังส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตสาวป้ายแดงดีกรีนักเรือพายทีมชาติผู้ใช้ TikTok ชื่อ nkp underscore sdm ที่ได้เผยคลิปเบื้องหลังปริญญาบัตรที่ได้รับแม้ใจอยากให้พ่อและแม่อยู่ด้วยในวันที่สำเร็จแต่ก็ไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการเพราะคุณแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเสียก่อนโดยเธอเผยคลิปคำสัญญาจากคุณแม่ในวันที่ป่วยมะเร็งหนักจนร่างกายซูบผอมเธอถามว่าผอมขนาดนี้จะอยู่ถึงหนูรับปริญญาไหมคุณแม่ฝืนยิ้มให้ลูกสาวพร้อมบอกว่าทันสิจ๊ะอีกทั้งยังสัญญากับลูกว่าจะอยู่ถึงวันนั้นจริงๆแต่สุดท้ายโชคชะตาไม่เป็นใจเนื่องจากคลิปได้ตัดให้เห็นงานศพของคุณแม่ที่จากไปแล้วพร้อมระบุข้อความว่ามะเร็งตัวร้ายพรากแม่เราไปคิดถึงแม่นะกระทั่งวันรับปริญญาของเธอก็มาถึงใส่ชุดครุยพร้อมกับรูปภาพของคุณพ่อซึ่งเสียไปก่อนหน้านี้แล้วและก็มีภาพของคุณแม่ของเธอที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานนำมาวางเคียงข้างเธอพร้อมบอกว่าเป็นปริญญาของคนบนฟ้าเป็นภาพที่เห็นแล้วซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากอีกอย่างที่สังเกตได้คือในคลิปพบว่าเธอเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติและยังเคยสร้างผลงานเป็นนักเรือพายทีมชาติอีกด้วยอย่างไรก็ตามชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตสาวป้ายแดงให้ต่อสู้ต่อไปซึ่งหลายคนมองว่าเธอมีจิตใจที่เข้มแข็งมากคำสัญญาของแม่ยังคงอยู่เสมอเพียงแค่ว่าพวกท่านได้อยู่ในหัวใจและความทรงจำดีๆของเธอนั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ